นี้เรามากิน เราจะไปเพชรบูรณ์กันเนาะ ไปภูทับเบิก ระหว่างทางเราแวะร้านเด็กเส้นหกสิบหก นะร้านนี้จะดังเรื่องสเต็ก
พิซซ่า
พิซซ่าแล้วก็ขนมจีน นะวันนี้เราลองสั่งพิซซ่าขนมจีนแล้วก็ยำ
โอ้ย
อร่อยจริง
มีมันเป็นเรื่องเป็นนอกโอโบ
อืม อืมขนมจีนชุดละชุดเล็กหกสิบบาทมีนะ น้ำยาให้สี่อย่าง
แค่นี้พอแล้ว
ลองดู อืม ร้อนจริง ร้านนี้จะอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับเลยอำเภอวิเชียรบุรีมาหน่อยนึง search ร้านเด็กเส้นหกสิบหกได้เลย อืม อร่อย ไปได้